สวัสดีค่ะ เรามาอยู่กันในนะ
เป็นไรอ่ะจำได้ตอนที่แกเล่นแรก
เกมคุณยายแกนี่กันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในห้องคอมมูใต้เตียงก่อน
อุ้ย ขอเธอขอนี้ได้ปะ
โอเค
ขอบคุณพี่
ลูกชิ้นแดงนะคะทุกคนอีตาปะ
ก็แบบ
อี
อะไรคือมึงไม่
ไปโยนของกัน
อีแกนี่เออมันเข้ามาแล้ว
ทุกคนดูนี่นะคะหนึ่งเลย
อีบ้า
อุ๊ย เกือบแล้วค่ะทุกคน
ลองนะคะ
พีทเนี่ย สวยแล้วค่ะ อ้าว
โง่อะ
มันออกมาจาก
อันนี้ก็ตามน้องเรานะคะ
แก่มาเออเดี๋ยวอีแก่มาแล้วอีแก่
เดี๋ยวระวังอีกสองสามรอบเด็ก ออกไป เดี๋ยวมันถึงอยู่ใช่ไหม
มันยังอีแก่มา
ดี
แล้วยังไม่ได้
อีแก่นี่มันตาคน พี่ไม่กล้าออกอ่ะพี่ไม่กล้าออก
แล้วค่อยไปลองดู อีแก่มันกำลังมา
ไอ้เต้าแก่
มันหยุดนะ เมื่อไหร่มันจะมา
เราจะไม่อยู่แต่ใต้เตียงเอ้ย
กัด
เดี๋ยวเราจะลงไปทำภารกิจด้วยเพื่อความสำเร็จ
ว้าจะชนโตแล้วอ่ะ
แล้วแก่มันมาอีก3
2 0 1 ไป
1 ไม่
อู้มันเดินมาเร็วมากอ่ะเพื่อนดูมันเดินมาโคตรเร็วอ่ะ
พี่ลองออกแล้วเข้าใหม่ดิว้า พี่ลองหนึ่งพี่ลองออกแล้วเข้าใหม่ เฮ้ยไม่ค่ะว่า
ก็ไม่ตกใจหรอกนะเออไม่ได้กินขนาดนั้น
พี่เดี๋ยว เพราะว่าไม่ตกใจไม่ตกใจเนี่ยแกไม่ดังเลยอ่ะ ก็เปล่านี่
จะเอาสัก5 รอบ
อีแก่
ห้าเพราะเราไม่ได้
เราจะไม่ตกมันแบบก็มัน อะไรนะโอ๊ย
หนูไม่เข้าใจว่าตอนที่มันวางกับดักมันจะ
ได้แต่ของที่แกทำฉันจะขโมยไปกับคุณแก
ไอโอมันเล่นเต็มเย็นเฮ้ยไม่เอาไม่ให้
มันไม่ออกมา
เราจะรอมันเนี่ยพี่ออยดูมันตอนที่มันวางกับดักไว้หน้าห้องใช่ไหมเนี่ยหนูไม่เข้าใจว่ามันจะกดแล้ว
ขอแกทำลายฉัน ให้เว้ย ยา ตก
เย้ยมันไม่บักใช่ไหมอย่านะ
ไหนคนรู้ ไหนมันไปแล้ว
เลิกตัดเลิกตัด
ยาพีทแต่ฮีโร่
ถ้าสมมติถ้ามีไลน์อะไรแจ้งมารีบบอกพี่เลยนะเขาเรียน
แบบเกาะ ไม่บาง โอ้มันอยู่หน้าประตูค่ะ
โอ้ยวิ่งไปเลย
เสียวแล้วค่ะทุกคนเสียวแล้ว
แก่มัน อ้า อีบ้า
เฮ้ยของฉันป่ะล่ะ
อะไร
เนี่ย
ทำไมมันพูดอะไรนะแวนดีไลอยู่อะไรก็ไม่
ICU
ก็คือฉันเห็นคุณ
เราก็ลงมาแล้วนะคะ
ฉันมองคุณ
ลอยกระดงโอ้ยกระดิ่งกระดิ่งไม่ใช่กระดง
กำลังตั้งกับดัก
กูได้ยินเสียง กระโดดกระโดด
Can you see ว้าย
รอดแล้วค่ะ
ไปเถอะ
พี่เอ๋ยเรามาในนี่แล้วนะ เรามาในที่อื่นแล้ว
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่ก็นี่ไง
พี่เล่นอันนี้ที่ไรพี่ไม่เคยออกจากห้องอะ
เดี๋ยวเราต้องหาอุปกรณ์ก่อนนะคะทุกคนเพื่อหาอุปกรณ์
ออกมาจากแค่หน้าห้อง
เรายังไม่มีที่ค่ะเรายังไม่มีที่ไอหมุนๆนะคะดูเดยวนี้ก่อน
ฉันไม่เคยหาไอ้แบตเตอรี่เจอเลย
เฮ้ยเจอแตงโมเจอแตงโมค่ะทุกคน
ต้องให้พี่ต้นน้ำหาให้ตลอด
เดี๋ยวเก็บแตงโมไว้
ก็น้ำคือเล่นผ่านนะ
เขาบอกมันไม่น่ากลัว
เราก็จะเอาแตงโมนะคะเพื่อที่เราจะได้อะไรนะคะ
แต่พี่กลัว ทำไมคุณยายเจนนี่ไม่
เล่นดิจะเล่นมาเล่นเลย
อุ้ยโยนโยนโยน
ไม่เล่น
เอาใหม่ค่ะให้มัน
และไอ้พวกนี้มันก็มาเล่นกันตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดกิ้งสิเฮ้ย หยุดกิ้ง
แกะหาย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยได้ยินเสียงกระดับเต็มแบบ
โอเค
อยากเล่นในคอมมากกว่า
เราหั่นแล้วเราก็จะหั่นนะคะชึบ ได้ชื่ออะไรมา ได้กุญแจค่ะทุกคนเราได้กุญแจ
ทำยังไง ทักทาย กดย่อ
เราได้เป็นกุญแจนะคะเราก็หยิบมากุญแจไขอะไรได้บ้างวะ ไขบ้านเหรอ
เย้มาแล้วมาแล้ว ไม่ หนูมาแล้ว
เราก็จะรอโอ้โหภาพอย่างมืด
พี่โต
ทำไงดีคะทุกคน
ยายเรียก
โธ่ เจอตุ๊กตามันอะเสียดายมันไม่เจออย่างอื่น
อ่ะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะเราจะ
อุ้ยอันนี้มันตุ๊กตาปลอดของไอ้แก่นั่นนี่ใช่มันของลูกมัน
ใช่ไหมอุ้ยไอ้แก่มันมาแล้ว เฮ้ย
แล้วก็จะปิดประตูหน่อยค่ะสองแต่เมื่อกี้เราเกือบได้แล้วนะคะทุกคน
เออมันไม่ยอมแปรงฟันจริงๆแล้ว
ออกไป
เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ
ส่วนประกอบของ เฮ้ย
ซึ่งเราจะ
มันเป็นเสียงแบบตุดุดตุดุดอย่างเงี้ย
เจอคุณยายแกนี่เมื่อไหร่เราต้องไปผลักโต๊ะหรอหรือว่าไงใต้เตียงใต้เตียงเราจะใต้เตียงเร็วๆเลยค่ะ
พอแล้วไปได้แล้วอีฟันเหยิน หนูเหยินกว่าไม่
เฮ้ยอย่าหันมาทางฉันอย่านะ
เธอไม่เยอะเลย
อย่าเฮ้ย เก็บเก้าอี้อย่างแบบเฟี้ยวฟ้าวแบบเก็บยิ่งกว่าเดิมแฟดอีกอะ
เขียวฟ้าฟ้าอ้าวทำเท้าตัว
นี่ ตัวนี้ก็ดำฟันก็ไม่แปรงขี้ไคลก็ไม่ขัด เสื้อก็เน่า
รวมๆก็คือน้ำไม่อาบสกปรกค่ะ ดูสภาพบ้านมันก่อนขนาดบ้านมันยังไม่ทำเลยคิดอะไรกับตัวมัน
ตัวเหม็นเต่ามากเลยค่ะทุกคน
มาแล้วมาห้องใต้ดินแล้ว
ฟันก็ไม่แปรงตาก็เหลืองนะคะมันแบบมันไม่ไปหาหมอบ้างเลยค่ะ
เนี่ยหนูมาห้องใต้ดิน
สงสัยนะคะเมื่อมันไปหาหมอหมอกินลั่นห้องนะคะ
เนี่ยไม่เคยแบบอยู่ในเกมในคอม
มึงไปละยังมึงไปยังมึงยังไม่ไปเดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ
มาเล่นอะไรตรงนี้
พี่จะไปหาแบตดิแบตเตอรี่อ่ะเอาไปปามันนี่
พี่เอ๋ยรู้สึกว่ามันจะกระจียังไงไม่รู้ ยังได้
อุ้ยทุกคนมันได้
อุ้ย หอมดูหอมดู
เสียงเนี่ยเลยอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปที่ห้องดูนะคะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเสียง
รูเบลเลอร์มันไม่เห็นพวกเราได้ไงวะแต่แกไปเปิดทำไมไม่เข้าใจนั่นเด็กเฮ้ยความจริงมันก็ไม่น่ากลัวนะมันแค่เอาไอ้กระบองตี
อ่ะเก็บกุญแจ
แบบฟาด
โอ้ทุกคนยังตกตดจะโอ้ย
ตกใจ
โอ้ย
พี่เอ๋ยหนูขอใส่แค่ข้างเดียวนะ
เอาจริง เฮ้ยใกล้จะวันที่5แล้วว่า
มันไม่ถนัด
ใกล้จะวันประหารแล้วค่ะทุกคน
หอมดู
เลือดสาดเต็มตัวเลยค่ะ
โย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 
อุ้ยในห้องใต้ดินรู้สึกว่ามัน
คือทุกคนเราไม่เคยรอดอะไรเลยค่ะเราต้องหาห้องหนีค่ะประเด็นคือเราต้องหนีจากคุณยายแกนี่ให้ได้นะคะซึ่ง
เขาจะพาเราขนาดไปพาคนเถอะ
โอ้โห ชิบหายละ เข้าวันที่5แล้วค่ะคือวันประหารที่แบบ
โอ้ยอีกแล้ว
คือวันประหารที่คุณยายแกนี่จะจับเรามานะคะแล้วก็มาฆ่านะคะ ใช่ป่าวะ เราจะไม่ตายอะไรเลยใช่ปะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรง
อ๋อใช่เราต้องเกินวัน5ก่อนนะคะ มันถึงจะจับเราไปประหารใช่หรือเปล่า ประเด็นคือ game over ไปแล้ว แต่เราลืมอัดนะคะ ทุกคนก็เลยจบเลยตอน over นี่คือแบบ เสี่ยวมากต้องตกอาตุกตาอะไรอย่างเงี้ยก็คือสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปแล้วนะคะบ๊ายบาย.